สวัสดีครับ เกษตรบ้านๆครับผม คลิปนี้ผมได้ผลิตภัณฑ์อาหารรองแล้วก็อาหารเสริมมานะครับ เป็นเรียกว่า แบล็คแคท นะครับ เป็นยี่ห้อของเขานะ ก็ตอนนี้เนี่ย แบล็คแคท เนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นกระแสนะครับ ได้รับความนิยมในชาวสวนทุเรียนนะครับ ส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะใช้กันอย่างแพร่หลายเลยเนาะ อันนี้นะเป็นขนาดทดลองนะครับ ขนาดน่าจะรู้สึกจะ100 หรือว่า200 ซีซีนี่แหละ ราคาอยู่ที่ 300 บาทนะครับ ก็ส่วนขนาดของเขาจริงๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปไปให้นะครับ ขนาดของเขาก็จะเป็นสูตรน้ำเนี่ย1ลิตร แล้วก็สูตรผงเนี่ยจะเป็นกระป๋องนะครับ นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่ว่าเขาเอามาแบ่งนะครับ แบ่งเพื่อที่ว่าทดลองนะครับ โดยที่ว่าเขาจะผสมให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็บรรจุมาให้นะ เนี่ยนะครับ สูตร 1 แล้วก็อันนี้เป็นสูตร 2 นะครับ ซึ่งปกติเนี่ยมันจะมีเป็นขวด 1 ลิตรเนี่ยจะเป็นสูตรน้ำนะครับ แล้วก็เป็นกระป๋องเล็กๆอาจจะเป็นผงนะครับ ทีนี้เนี่ยเวลาเราได้มาเนี่ยเราก็มาละลายแบบผงเนี่ยให้เป็นแบบน้ำอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวมาติดตามกันนะครับ ต้นปาล์มทั้ง 5 ต้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ดูแลด้วย แบล็คแคท อย่างเดียวนะครับ แล้วก็ดูผลการเปลี่ยนแปลงนะ ว่าจะออกมาเป็นอย่างไรนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ คลิปนี้พามาดูแพ็กเกจกันก่อนนะครับ ถ้าว่าใช้แล้วเห็นผลได้ดีเนี่ยเดี๋ยวจะสั่งเป็นชุดใหญ่มาให้นะครับ ก็อันนี้เป็นขนาดชุดทดลองนะครับ 300 บาทนะครับ สามารถผสมน้ำได้200 ลิตรนะครับ โอเคนะครับผม ยังไงฝากติดตามช่องเกษตรบ้านๆไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม